พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศมาเลเซียเมื่อใดและใครนำเข้า พระพุทธศาสนาเริ่มเผยแผ่ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 7 ถึง 8 โดยผ่านทางพ่อค้าและพระสงฆ์อินเดียเป็นผู้เดินทางเข้ามาเผยแผ่ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเมื่อใด ช่วงอาณาจักรศรีวิไล พุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 เป็นรัฐที่นับถือพุทธศาสนาและมีบทบาทเป็นศูนย์การเผยแผ่พุทธศาสนาไปยังภูมิภาคอื่นๆ และสถานทูตใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนาเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมและความเชื่อของคนในยุคนั้น พระพุทธศาสนาถดถอยเมื่อใด พุทธศตวรรษที่ 19 หลังที่ศาสนาอิสลามเผยแผ่เข้ามา ได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นปกครองของรัฐมาลายู ทำให้พระพุทธศาสนาค่อยๆ เสียความสำคัญลงไป สิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญในอดีตมีโบราณสถานบูจังวัลเลที่รัฐเคดาห์ เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีซากวัดพุทธและศิวลึงค์ แสดงถึงความเจริญของพระพุทธศาสนาและศาสนาฮินดูในอดีต ในปัจจุบันมีวัดธรรมาราม รัฐปีนัง เป็นวัดพม่าแห่งแรกในมาเลเซีย พระพุทธศาสนาในมาเลเซียปัจจุบัน พระพุทธศาสนาไม่ได้เป็นศาสนาประจำชาติแต่อย่างใด แต่ยังคงเป็นหนึ่งในศาสนาที่สำคัญของประเทศ โดยมีผู้นับถือประมาณ 20% ของประชากรทั้งหมด แต่ศาสนาอิสลามยังคงเป็นศาสนาที่มีอิทธิพลสูงสุดและเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซีย